เอาละครับ นี่ก็อยู่กับเกม Defiance นะครับนี่คุณโบ๊ทไปฝึกขับรถมาแล้ว คุณโบ๊ทเขาจะโชว์ขับรถนะครับดูซิว่าจะ อ้าวเฮ้ยขับยังไงวะ
ไงล่ะ
โอเคครับนะคุณโบ๊ทเขาก็
การขับนี่เป็นเทคนิค
ขับ
ที่ผม
เหมือนเดิมครับ
ฝึกขึ้นมาเลย
ชนคนตายไปไม่รู้กี่คนแล้วไอการฝึกขับรถของโบ๊ทเนี่ย
เอ้ยอย่าบอกนะเป็น เทคนิคเชียวนะเนี่ยนี่คือการขับรถตกนี่คือการขับรถลงน้ำครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในเกม
ครับขึ้นมาจากน้ำเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมขับไปส่งเดี๋ยวขับไปส่ง
ไม่
เพราะผม
จะต้องโชว์ฝีมือการขับรถในเกมนี้ ให้ผู้ชมดู
Diamond Petch Channel นะครับ ขับนำเลยครับขับนำนะจะได้ดูด้วยครับ
อ่ะเราอยู่ในเกมอะไรครับไม่ได้พูดอ่ะ
Defiance เนี่ยผมพูดตั้งนานแล้วเนี่ย
ไงล่ะ เรา <laughs> ไม่รู้ไม่ชี้เว้ยไงล่ะไงล่ะ
ตรงไปก็ได้แล้ว
นี่ไงเรา ไงเราไงเรา
ทำไมมันแสงทำไมมันเอ้ยทำไมมันมืดๆอย่างงี้วะมีหิ่งห้อยเต็มเลยเนี่ย
เจ๋งว่ะ
วันนี้ปล่อยโคมลอยเหรอ
เพิ่งอัปเดตเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับอัปเดตอะไรมาก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเป็นการแบบ
ขับเร็วกว่าผมได้ไงฮะ
รถผมมันแรงอ่ะ
เดี๋ยวเถอะเข้าทางลัดดีกว่า
ผม อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมไปทางไหนเนี่ยผมไปทาง
เฮ้ยอะไรพุ่งขึ้นแรดแรดช่วยช่วย
อะไรของมันวะ
อะไรโผล่ขึ้นมาจากดินไม่รู้อ่ะ
เป็นใครรถ
ออกมาแล้ว
นี่ใช่นะ
พวกโบลดี้
บนดี้อ่ะโอ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน
พูดดิ
มาเนี่ยสงครามใหญ่เนี่ยอุ้ยบูธสงครามครั้งนี้บูธ
เจ็บ อะไร
ไม่มีใครมาเลยครับแล้วก็เจอลูกหมา บูธมาด่วนๆเลยครับโกทูเฟนมาเลยก็ได้ครับ
ไม่ผมต้องขับรถโอ้โหโอ้ไม่รถ
มึงก็ขับ <laughs> มึงก็จะขับรถอย่างเดียวเลย
เราจะพังแล้ว
เร็วๆดิบูธจะตายเนี่ย
อ้าวผิดทางซะงั้น
ปืนผมนี่ผมขอเปลี่ยนปืนพกดีกว่าเป็น
อะไรวะเนี่ย เพชรผมมาหาเพชรแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห
โอเค
มันลอย
ไงล่ะเท่เปล่า
โอ้เทไม่เทครับช่วยก่อนนะครับเพกมาตอนสุดท้ายเนี่ยครับ
ปืนพิฆาต นี่ปืนยีพิฆาตมาร
ปืนในโบ๊ทแม่งน่าเกลียดว่ะ
ไงล่ะ ไม่ปืนมันรัวจังวะนะ หุ่นยนต์เหรอเนี่ย
เออ แล้วดูนะแล้วคิดดูนะว่าบอสมันคืออะไร
อุ้ยแรงว่ะ ปืนยีเอ้ยปืนยีนี่โคตรแรงเลยอะ
นี่เราเข้าร่วมสงครามเป็นสองคนแรกเหรอวะ
เมา
ดูที่สงครามอื่นดีมั้ยเอ้ยไม่แน่คนอื่นอาจจะอยู่ที่อื่นก็ได้นะโบ๊ท ตัวอะไรวะเนี่ยอย่างกับแมลงสาบ พวกมันตัวเล็กแล้วมันยิงไอ้นี่นะยิงยากนะถ้าสังเกตดีๆ
ใช้ปืนยีผมสิครับแน่นอน1,000,000%
โอ้แม่งปืนอุบาทเหมือนกันนะ ลูกซองดีกว่ามาแน่นอนอ่ะ โอ้โห
โอ้ยโคตรเกลียดเลยว่ะมีระเบิดไหมเนี่ย
โบทสนใจรับไอ้พวกนี้ไปเลี้ยงสักตัวไหมครับ
สนใจครับ
<laughs> หมาหุ่นยนต์อะมันยิงยากไงพวกนี้ไวก็ไวนะตัวก็เล็กอีก
เออตัวใหญ่แล้วไวจะไม่ว่าเลยน้อยก็ยังยิงโดน โอ้โหตัวกระปิ๊ดเดียว มันไม่มีระเบิดนะรู้ไหม
<laughs> เจอตัวกระปิดเดียว <laughs> เห็นปะ
ปืนยิงมาไล่ยิงเนี่ยรู้ไหม เอา sniper จ่อยิงมันงี้ได้ไหมโอ้โห damage 900ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ล่วง
คนตกเขา
ขับรถขึ้นมาให้ดูเลยไหมเนี่ย
นี่ผมสู้อยู่กับอะไร
ว่าหา
ทรานฟอร์เมอร์วะ
sniper ดิ
มันคือ Transformer ใช่ไหม
เฮ้ยเพชรปกป้องผมก่อนนะ
เป็นไร
จะได้ทำการเปลี่ยน
หมาตัวเดียวอยู่ข้างหลังอะฆ่าไม่ได้เหรออ่ะฆ่าให้เลย
ผมกำลังเก็บของอยู่
เอาเว้ย ข้าคือผู้พิชิต ข้าคือผู้พิชิต ยังครับยังไม่พิชิตครับ
ปืนก็ ปืนพิษมันอยู่ไหนวะครับอ๋อนี่ไงปืนที่แรงที่สุดในจักรวาลนี้
กอริลลา ไอ้กอริลลา
โอ้โหมาอะไรวะน่ะ
กอริลลา อุ้ยชิด ไม่ค่อยแรงแล้ว
ดู
เร็วเลยนะไอ้พวกนี้มันเร็วนะคุณยนต์ต้องใช้ไฟฟ้าสู้มันก็จะไอ้ตัวนั้นอะไรอะ
ปืนโคตรแรง ไม่ผมใช้พิษสบู่มันวะเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้ไอ้พิษก็ดีละลายเกาะมัน เกาะมันยิ่งขึ้นสนิมอยู่ด้วย
เฮ้ยโดนตัวอะไรยิงไม่รู้โอ้โหเกาะแตก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้จะ ไม่ผมรู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่มันรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นนะ ก็ไม่ทุเรศเกินจนเกินไปนะครับ
นี่ก็ปรับภาพสูงสุดเลยทีเดียว
ตายไหมวะโอ้โหเละไม่ตายก็แปลกอะเละอะ
เพื่อความเทพ ไม่ตายแต่ผมว่าผมกระเด็นออกมาจากอันนี้
<laughs> โอ้ยกระเด็นไปนู้นโอ้โห
เฮ้ยผมว่าผมต้องใช้ความสามารถของผมให้เป็นประโยชน์แล้วขับรถชนมาดีกว่า
รถพังใช่ป่ะรถพังถ้ารถพังเราจะหายดู
ไม่พังหรอก ดู นี่ไงล่ะหูตายเลยไง
อันนั้นผมยิงเว้ยอันนั้นผมยิง <laughs> ดูไอ้โบ๊ทดูไอ้โบ๊ทดูโบ๊ท
ดูนะ ไงล่ะรถผมแข็งแรงนี่ไม่ช็อตเลย
อันนั้นผมยิงครับ
เนี่ย ช็อตเหรอ ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มี
บูไม่เล่นอะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงล่อ
โอ้ยอันนี้โบ๊ทชนอันนี้โบ๊ทชน
โดนตัวโดน หลักไหมล่ะ
ตัวเล็กครับ
นี่ อะไรวะ
รถ
ทำไม
รถโบ๊ท ฮ่าฮ่าว่ะ
มือ ไอ้ บังอาจมาก ไม่ร้อนหรอก อย่างเงี้ยล่ะ รถผมไม่ได้พังเปล่า
เอาเว้ยข้าผู้พิชิตเดี๋ยวผู้พิชิตเลยยังมาอีกวะ ยกได้สามยกสุดท้ายเว้ย
จับปืน
ข้าผู้พิชิตโอ้โห
จับ 300ครับ
เต็มอ่ะบด
เกาะอยู่เฮ้ยใจเย็น
ผมเองไง
เนี่ย
นี่
เกาะใช้303นี่วะ
เอ้ยปืนฮิวอ่ะ เอาไปขายเถอะนะ
เลยเหรอ
ที่ไหนกะ พี่ไปส่งหน่อย
ขับรถ
เฮ้ยโบ๊ทจริงว่ะเอ้ยมันมีคนอื่นนอกจากเรานะแต่ว่าเขาไปสงครามคนละที่
ผมจะขับรถไปด้วยความเร็วอู้
ได้ยินไหมครับดังปัก โอ้เป็นคน
ขับรถแซงไปดีกว่า
โอ้โห
ตีบินไปเลยผมไม่ขับรถหรอกบินเลยเนี่ย ไต่เขาไป <laughs> แต่เพชรเห็นว่าผมมากเลยรู้ไหมเฮ้ย2 นาทีเองเหรอเนี่ยรีบไปแล้ว เฮ้ย
โอ้ยมีทั้งแมลงวันมีทั้งคน ครบเลยครับ ครบครังกันเลยทีเดียว
ต้องขึ้นแบบต้องไปแบบอลังการแบบเดิมครับไม่ได้เลยครับ
มันฆ่ายากนะพวกเนี้ยจริงๆ แต่ถ้าเจอไอตัวเอเลี่ยนนะฆ่ายากยิ่งกว่าอีก โอ้ยยากว่ะตายเร็วๆดิ อันนี้พวกเรามาเล่นนะไม่ได้หวังอะไรหวังแค่ปืนใหม่แล้วก็ตัง นะ
เฮ้ยไปด้วยความเร็วแสง
ในส่วนของซีรีส์ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ
ทีนี้ผมพยายามลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เฮ้ยขับรถชนมัน
มันจะมาเล่นในโหมดนี้
โอ้ดิฟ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 นี่ชนชน ชนแหลกไม่รู้ใครเป็นใครแล้วอ้ว
โหมดมันไปไหนแล้ววะ
รถผมอีกแล้วเหรอเนี่ยทำไม ถึงทำกับฉันได้
เอาเข้าอู่เอา
ไปเมื่อกี้
เข้าอู่ซ่อมกี่รอบแล้ววะ
ไปปาด ไป โอ้อู
โอ้ยดูรถผมเดี๋ยวดูรถผม เดี๋ยวขับชนจากไกลๆเลยนะครับ มีอะไรให้ชนวะ
มีตัง
ไม่มีอะไรให้ชนโอ้โหระเบิด
เฮ้ย sniper ไฟเหรอเนี่ยเก็บ sniper ไฟ
ได้อะไรมามันได้อะไรบ้างอะเฮ้ยผมลงมาเก็บของด้วยนะโอ้
โอ้รถดีกว่า
โหรถใครวะน่ะเท่ๆ
แล้วผมครับ ใช่ปะวะ <laughs> แล้วรถสงครามต่อไปอยู่ไหนอะ
เป็นอะไร นี่ไงข้างหลังโบ๊ทไม่เห็นเหรอวะ
เพราะว่าผมก็หาอยู่มันอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังดีกว่า
ที่มันสุดท้ายครับ
เออ ผมชอบระบบกรุ๊ปเกมนี้นะมันโอ้โหเพชรแม่งบินไปแล้ว บินตาม
โอ้ยชนตัวบอสใหญ่สุดเลยขับชนตัวมันเลย
นี่
ก่อนที่จะขับชนตัวมันนะครับรถผมติด
เฮ้ยเพชร
อะไรอะบอส
อุ้ยไม่พังเว้ย
ไม่พังเหรอวะ แต่ที่แน่ มันดูชนเว้ยชน
ชนเลยอุ้ย โอ้โหดูรถผมดีด้วยครับพี่เพชร
โอ้โห รถหายไปเลย
ถ้าเพชรขับชนมันจะมีชะตากรรมเหมือนรถผม โอ้โหรถล้อหายหมดเฮ้ย เฮ้ย
อะไร นี่มันไม่เป็นตัวอะไรก้อนขี้หมาอุ้ยชีส
โอ้โหกระเด็น
ปิวอะ เฮ้ยยิงตัว โอ้ตัวนี้ฆ่า
เฮ้ยปืนสไนผม damage 2,000
โอเคถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ขอ
อู้20,000
ครับ โอเคครับ มา
damage มันปืนเยอะขนาดนี้เนี่ย
เยอะดูปืนผมยิง
เมื่อกี้เพชรตัดช่วงนั้นไปด้วยแล้วกันนะ
อุ้ย ผมกระเด็นกี่รอบแล้วเนี่ย
ง่ายๆ
โอ้โหขับรถชนเลยเหรอ ใครมันเนี่ยมันยิงไม่โดนเลยเนี่ยพวกตัวเล็กๆเนี่ยมันยิงยากมากเลย
ผมใช้ sniper ยังยิงโดนเลยเนี่ย
ผมโบทดูปืนผมดิปืนพกนะครับเนี่ยแต่โบทยิงอะไรอ่ะ
ยิงบอสใหญ่
อ๋อ ยิงตัวข้างยิงข้างในเหรอ นี่บอสใหญ่อะเนี่ย
ใช่ดิ
ใช้หุ่นสู้โอ้โหอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองขับรถเข้ามาเนี่ยพวกผมลองอยู่นี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะโบ๊ท
ตู้มเราใช้ก็จะตาย
โอ้ยโอ้ย ตัวบอสใหญ่ไม่กลัวลูกกระจอกมันน่ากลัวอีก ทำไมหัวมันเหมือนกระป๋องเลยอ่ะ เฮ้ยกอริลลา
ยิงมันไม่เข้าเลยว่าตรงตุ้นยิงตรงไอ้แดงๆมันวะ
แกนพลังงานนะ
ใช่ปะ
ใช่แกนพลังงานต้องยิงแกนพลังงาน
โหมันเหมือนกับปูเลยวะเนี่ย
โอ้ยกระเด็นอีกแกกระเด็นโดยไม่รู้สาเหตุแล้วก็โดนตบ โบทช่วยด้วยดิเฮ้ย
ช่วยไป ต่อเล่นแบบเดี๋ยวผมทำลายพวก
โบทอยู่ไหนผมไม่เห็นโบทข้างหลังโบทอะ
ทำลายแขนคน โอ้ยอ่อนหัดทำอะไรผมไม่ได้เลย เดี๋ยวผมจัดการพวกแขนกลมันให้
โอ้โหแล้วดูผมดิผม
ว่าผมออกจากเขตพวกนี้กันดีกว่าวะ
อุ้ยเดี๋ยวระวังมันไม่ได้ปืนนะ
ไม่ผมออกจากเขตแบบที่มันอยู่อะ
อ๋อ
ใครมันปืนยิงอะไรสีเขียวออกมาโคตรแรงเลย
เป็นกลนะเป็นกล พวกนี้มันแพ้สาร แบบเกราะ แบบกัดกร่อน
ไม่ผมเห็นมันยิงเป็นบาซูก้าสีเขียวออกมา
โอ้โหไม่อันนี้ไม่ใช่บาซูก้าอันนี้ปูยักษ์ครับ
โอ้มันซ่อมแขนได้ด้วยสุดยอด
เอ้ยเนี่ยจะตายเนี่ย
ตาสามารถ
ตายตายไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เอายังไงอะ
เรียบร้อยครับ ยังไงครับข้าคือผู้พิชิตตู้ม
ตายเถอะนะ อุ้ยอ้าวเฮ้ยพังหมดเลยอ้าวชนะเลยได้ปืนกลผิด
อะไร ไว้ได้ปืนกล
ก็ได้ปืนพกอะไรวะไม่รู้
สีม่วงสีม่วงเบะ เดี๋ยวขอจัดการ
ได้แค่นี้ แล้วก็ได้
อันนี้
9,000 CP Random Shade ได้ที่ 9เลยทีเดียว
ไหน
ค่า14
แล้วผมมาได้เท่าไหร่ผมได้
คนอื่นค่า เพชรค่า30ตัว มีคนค่า200ตัวเลยนะเนี่ย
ฮะ เป็นไปได้ไงผมเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันมีสงครามเกิดขึ้นอีกอะ
มันจะมีอีกครับ
จะลองไปดูปะล่ะ
พอเถอะนะ ผมขอไปเปิดกล่องล็อกก่อนอยากจะไปกล่องล็อกอยู่
ฮะ โอเคครับก็ขอจบไปสำหรับ part นี้นะครับก็สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งผม part นี้ก็เดี๋ยวไปต่อกับซีรีส์ก็ได้นะเป็นแบบ part พิเศษแบบ เอาไปต่อท้ายคลิปอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ประมาณนั้น
ซีลงซีรีส์ซีเรียลคือเล่นวันเว้นวันอะคือวันหนึ่งเล่นตัว อะไรตัวโหดๆอีกวันหนึ่งเล่นตัวซีรีส์ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้น
โอเคครับก็ขอบคุณครับนะ
เฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
อะไรคุณโบดีกว่าอ้าวโบให้โบดู
ปืนอะไรเนี่ย จะบอกปืนลูกโม่อะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปืนลูกโม่
ไม่โบมันได้
ลูกโม่อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ทำไมลูกโม่มันยิงออกมาโคตรกระจอยลอยเลยวะไม่ปืนกดลูกโม่นะโหชาร์จได้ด้วยเว้ย ชาร์จ นี่โง่เอ้า ผมว่าไม่ใช่ลูกโม่ละ
ลองเอาไปใช้
ดูดิดูผมชาร์จดูผมชาร์จดูผมชาร์จโอ้ยชาร์จแล้วยิงแล้วแบบตูมตามใช่ไหมดูนะมั้ย
<laughs> ปืนยิงนะอันนี้ปืนฉีดน้ำ
จิ๋มอะ ดูดิเป็นปืนที่จุ๋มจิ๋มมาก
ดูปืนผมนี่
โอ้ยได้เสียงถ้าปืนเนี้ยเป็นเสียงแบบนั้นน่าจะดีมากดูเปรียบเทียบเสียงดิครับ
โอ้พอครับก็สวัสดีสำหรับทุกท่านนะสวัสดีครับ
เสียงโคตร เดี๋ยววันนึงอยู่ให้
สวัสดีกี่รอบแล้ว
ก่อน
เอ้ย
จะไปนะก่อนจะไปขอนี่เลยนะ สิ่งที่รอคอยมานานสำหรับผมนะครับผม
อะไรอะ แบท battle ใช่ไหม
ใช่เลย
แน่ใจเหรอครับ
ไม่ผมไปทำไมผม battle ไม่ได้วะครับ เดี๋ยว
มาคุณโบ๊ท
เอ้ยงั้นมา
บอกจะ battle ครับก็จัดให้เขาได้
ไม่ battle ไม่ได้วะครับ
เฮ้ยนะแล้วผม battle ให้
ไป battle ผมเลย นะทำไมมันทำไม่ได้วะครับ
กดอันไหนอะ
invite to PVP อะไร invite to match อะไรสักอย่าง duel อะ duel อะไรสักอย่าง
มีให้ก็ดีครับ
เดี๋ยวอยู่ มีป่ะไอ้
ตรงไหนอะมันอยู่
invite to duel
นึง duel มันไม่มี duel อะดิ
คำว่าที่มันขึ้นต้นด้วยตัวดีเอาช่างเถอะครับ <laughs> ไว้ตองแหละ งั้นเดี๋ยวค่อยไปทำที่หลังแล้วกันนะอาจจะทำมาต่อคลิปนี้ตอนสุดท้ายทางนะ
โอเคครับก็
ก็
สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ
เอ้ยยังครับขอโทษครับ <laughs> สวัสดี
อี อะไรครับ <laughs> อะไรครับ
ไม่มี อะไรครับไม่มีอะไร
โอเคครับสวัสดีครับ อีกไหมจะเอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาแล้วครับ
เออสวัสดีครับ